สวัสดีอีกครั้งจ้าทุกคน วันนี้เราจะไปงานเทศกาลฮาโลวีนที่ห้างใกล้บ้านนะคะ เขาจัดงานให้เด็กๆนะคะ ตั้งแต่เวลาบ่ายสองขึ้นไปนะคะ ในร้าน <coughs> บริเวณภายในห้างตามห้างร้านต่างๆ ที่มีป้ายเขียนบอกว่าฮาโลวีนหรือว่าป้ายที่เกี่ยวกับสัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับฮาโลวีนนะคะ เด็กๆสามารถเข้าไปทักทายแล้วก็ถามว่าจะให้ขนมหรือว่าจะให้เออทำการแกล้งหรือเกเรอะไรต่างๆนะคะ ก็วันนี้แม่ก็ได้เออแต่งหน้าพี่เอวานะคะ เดี๋ยวแม่เอาให้ดูนะว่าแม่ แต่งหน้าพี่เอวาดูดีดูน่ากลัวหรือว่าดูน่าเกลียด <laughs> เดี๋ยวแม่เอาดูดูนะ นี่เท่เด้พี่เอวา <laughs> ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่ห้างนะคะ เด็กๆก็จะมีกระแป๋งนะคะ เพื่อที่จะไปใส่ลูกอมขนมขบเคี้ยวนะคะ มาริอุสเขาก็จะมีของเขาอยู่กระแป๋งนึง มาริอุสเขาก็จะใส่ชุดเป็นรูปผีฟักทองนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะลงลิฟต์ไปที่รถนะคะ เดี๋ยวขอหยุดวิดีโอไว้ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงห้างแล้วนะคะ พ่อก็กำลังจัดเตรียมเด็กๆอยู่นะคะ
Øh,
พี่เอวาน่ากลัวมากเลยวันนี้ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินเข้าไปในห้างนะคะ โอ้ยหาวก่อน <laughs> ตอนนี้คุณพ่อก็กำลังถอดแจ็คเก็ตของน้องนะคะ เพื่อให้เวลาเด็กๆเดินเข้าไปในร้านเนาะ พนักงานเขาจะได้เห็นว่าช้างเขาก็มีชุดฮาโลวีนเหมือนกัน พี่เอวาเขาก็จะเข็นน้องเข้าไปนะคะ เขาก็จะพูดเป็นภาษาแดนนะคะว่า slik eller ballade นะคะ
Du kan sige trick or treat.
ก็คือ จะให้ขนม yeah du kan også tale English จะให้ขนมหรือว่าจะให้แกล้ง ตอนนี้น้องเขาก็กำลังจะเดินเข้าไปขอขนมลูกอมนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็เดินตามเข้าไปดูด้วยนะคะ <laughs>
Du har ligget en hernede i hans spand, ikke? Tak.
ฉาก <laughs> ได้ลูกอมคนละก้อนออกมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ร้านต่อไปนะคะ ไปต่อกันเลยค่ะ ให้ <laughs>
ใจเย็นนะ
สากชากอีลีมือ <laughs>
Du. Værsgo.
Jeg siger tak, Marius.
Og mor, der er meget
ร้านนี้ลูกอมหมดนะคะ เราต้องเดินไปร้านอื่นนะคะ ไม่เป็นไร ไปกันต่อค่ะ เรามาต่อกันที่ร้านต่อไปค่ะ ลุ้นกันนะคะว่าจะมีลูกอมเหลือไว้ให้เด็กๆหรือเปล่า <laughs> ร้านนี้ก็ลูกอมหมดนะคะ ไปต่อร้านอื่นค่ะ Der står der.
Den god. Den er bare så ting. Tak.
เย่ร้านนี้มีของเหลือให้เรานะ ของเหลือ ขนมนะ ไม่ใช่ของเหลือ อ๋อ บริเวณนี้มีป้ายที่ให้เด็กไปขอขนม เยอะแยะเลยค่ะ
Hvad skal du sige?
ไฮ
Det kan ballade.
Ja, det er græskar her.
<laughs>
Oj, hva'?
Tak.
Tak.
Okay, bye bye. Hej hej. Du kan bare sige hej. Eva, hvad skal du sige?
Tak.
Tak. <laughs> For mange.
Oj, hold da op, mand. Det der, mand.
<laughs> I er heldige.
Ikke, Marius?
โอ้ ได้เยอะเลย โอ้
Du er du også for guldmønter?
ช้างก็ไม่รอให้เก็บลูกอมให้หมดนะ ก็จะกินลูกอมอย่างเดียว
Hej, også. Tak.
Tak.
Øj, du har chokolade ud over det hele.
Ej, Marius, mand.
Nu ser han rigtig uhyggelig ud.
Ja. Ja. กินช็อกโกแลต
Skal du sige? Nu?
Tak.
Tak.
Så går du bare derover, skal du? Slik eller ballade?
Jeg ved ikke, hvad ham der, han er, han er allerede uhyggelig.
Jamen det der, ja, det kan jeg se. Ud over det hele.
Skal du have sådan en der?
Værsgo. Sådan der.
Tak. Tak. ต่อกันที่ร้านต่อไปค่ะ
Ja, er du gal med på dine penge, hva'? Ja.
Skal du ikke sige noget, Eva?
Du.
<laughs> Du kan ikke bare.
Tager han også til det lille bord? Han er også med. <laughs>
Oh.
Uh, får mange chokolade, du. Tak. ตอนนี้เด็กๆก็ได้ไปทำการขอขนมแล้วก็ ลูกอมกับร้านต่างๆ
Nå, der var den.
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาได้ได้กันมาคนละเกือบครึ่งกระป๋องเลยนะ
Du står sgu.
ค่ะตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ช้างหลับบนรถนะคะ ก็แอนก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แอนก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ยังคงติดตามแล้วก็ให้กำลังใจช่องของแอนสไปเดนมาร์กนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของแอนสไปเดนมาร์กด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ Happy Weekend นะคะ บ๊ายบายจ้า